กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสู้เต็มที่
เราอบตแหลมพระพาจังหวัดสมุทรปราการ สู้เต็มร้อยเฮ้
จังหวัดไหนนะครับจะเป็นจังหวัดที่แปด
จังหวัดสุดท้ายที่จะผ่านเข้าไปในรอบที่สองครับ
พระนครศรีอยุธยาเอออายุเท่าไหร่ลูก
สิบแปดค่ะ
โรงเรียนเขาให้ทำผมเนี่ย
ก็ก็เรียนศึกษาผู้ใหญ่อะค่ะ
อ๋อทำงาน
เป็นนักร้องค่ะ
ต้น
น้องต้นอายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบสามครับปตรีครับแล้วฝึกงาน
ปตรีฝึกงานอะไร
ทำอะไร
เทศบาลนครครับ
มะยมอายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบเก้าปีค่ะ
เรียนที่ไหน
มรังสิตค่ะเอกขับร้องแจ๊ส
ฝั่งสมุทรปราการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนอยู่หรือไงครับ
เรียนอยู่ฮะนิเทศครับ
อยากทำอะไรจบมา
เป็นพิธีกรอะไร
พิธีกรโอ้โห
ขอฝากป๋า
อย่ามาฝากเลยชีวิตตัวเองยังฝากจะแย่
ลูกสาวล่ะคะ
เรียนอยู่ค่ะนิเทศโฆษณา
นิเทศโฆษณานะโอ้ยเรียนที่ไหนเนี่ย
ราชภัฏธนบุรี
ราชภัฏธนบุรีนี่ร้องเพลงป่ะ
ร้องรับจ้างทั่วไปงานบวชอะไรอย่างนี้
โอ้
แหล่เพลงแหล่เพลงแหล่
อ๋อแหล่
คนสุดท้ายคนสุดท้ายน้องโดนัทยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ที่ไหนครับ
สวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีค่ะ
อ้าวเด็กสวนนะ
รุ่นน้องชั้นไหนนะ
ม สี่ ค่ะ
โอเคนี่โดนัทก็ต้องเจอมะยมโอ้โหผิดไซส์มาก
เจอขนมฝรั่งไป battle กันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเลือกแผ่นป้ายก่อนครับ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยนะฮะสีสวัสดิ์เงินติดล้อและกระสอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยลูกชิ้นหมูโฮเด้งนะครับทางด้านล่างครับแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่าชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินและใบตัดพญาแรด
ชาสมุนไพรพลังทิพย์น้ำดื่มตราสิงห์ครีมอาบน้ำตาบูเป๊ปซี่ออปโปคาเมราโฟนน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโตเอสซีพลัสและกล้องวงจรปิดวาตาชิครับ
battle คู่ที่หนึ่งทีมพระนครศรีอยุธยาเลือกป้ายพรีเมียร์ซาตินเจอไมเคิลทีมสมุทรปราการเลือกป้ายไฟโตเอสซีพลัสเจอต้นในเพลงโสดกระปิบกระปลอย
โสดกระปิบกระปลอย
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยี่แจ้งได้แม่มโคตรโคตร
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ แต่กลัวว่าหาว่าเธอเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มี
เธออยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมาให้จี
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาจ่อยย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 ่อย
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดไปบางเวลาเธอแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
โอ้ยเดี๋ยวมาเจอตัวแม่เต็มเต็ม
เหมือนงานนักเรียนนะ
พอนี้ห้าคะแนนเท่านั้นนะอยุธยาเหลือสมุทรปราการ ห้าคะแนน อยุธยาเหลือสมุทรปราการ
สามสอง
เพลงมันสนุกมากค่ะแต่ว่าเหมือนมาร้องเพื่อการแข่งขันมันเลยทำให้คนดูรู้สึกว่ายังไม่สนุกแล้วท่าก็ต้องหามาเยอะกว่านี้หน่อย
แต่ไงคุณก็เลือกทางนี้นะ
ก็เลือกต้นเพราะว่า smooth มากกว่า
smooth กว่าแค่นั้นเอง
ต้น
ครับ
ได้ลูกหนักแน่นกว่าดูจากรูปร่างนะครับ
ไม่อยากเลือกทั้งสองจังหวัดเลยอ่ะ
ไม่หนุกอ่ะ
มันไม่หนุกอ่ะ
ผมว่าเขาตั้งใจแข่งขันกันเกินไปเปล่า
มันเลยแบบว่าหนูเลยไม่ส่ง feel มาทางพวกเราเลย
จริงๆเต้นสนุกนะฮะแต่มันสนุกกับตัวเองแต่ที่ให้ต้นเพราะว่าต้นมีลูกขยันคือเขาเต้นแต่แรกจนจบเลยเออเห็นใจ
เพลงนี้ครับพี่มันไม่ใช่เพลงที่ต้องมาจริงจังอ่ะไมเคิลจะดูเฮฮากว่าแค่นั้นเองฮะ
โอเค battle กันนะแบบก็ร้องให้มันสนุกสนานเท่านั้นเองห้าคะแนนนี้เป็นของอยุธยาครับ
battle คู่ที่สองเอิญปะทะลูกเต๋าในเพลงยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวย
ยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวยใช่ครับ
อยู่ๆก็เสียหลักโดนคนรักกันมาหลอกก็มันตั้งช้ำมันตั้งชับน้ำตาก็แตกกระจายคือคนมันช้ำนะต้องหลบไปพักใจก็เฮิร์นี่ว่าโดนจริงนี่น่าจะหายละลายเนี่ยเป็นอะไรอ่ะยิ้มก็สิแค่ไปทำไมคนไม่รักดีกลัวอะไรอ่ะลุกขึ้นสิทำให้เขาเสียใจแสบแสบยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เที่ยวเบี้ยวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องเสียไม่ต้องเคลียร์อะไร เอาไว้จับเข้าไว้สวยอย่าไปยอม ยิ่งทุกข์ยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไรเปรียวเปรียวพอไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกข์ยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพียอะไร เอาให้สักพอไว้สวยอย่าไปยังพักผ่อนนะยิ่งทุกข์ยิ่งต้องสวยไม่ต้องแค่อะไร เปรียวเปรียวเข้าไว้เป๊ะรอไว้ก่อนยิ่งทุกข์ยิ่งต้องเสียไม่ต้องเพียอะไร เอาให้สักพอไว้สวยถึงอย่าลืมตัวนอน
อ๋อ
โอ้โหต่างจากคู่แรกเยอะ
battle กันอย่างสนุกสนาน
เก่งครับเก่งทั้งคู่
ใช้ได้ใช้ได้ทั้งคู่ลูกเอ้ยข้อนี้สิบคะแนนครับสำคัญด้วยปากน้ำหรืออยุธยา ข้อนี้สิบคะแนนนะ จะนำห่างหรือจะขึ้นมาแซง ปากน้ำหรืออยุธยาพร้อม ยกครับ ห้าเสียงเลย ห้าเสียงเลย โอ้โห
อยากยกให้สองคนเลยนะเพราะว่าเนี่ยแหละคือสนุกดูแล้วพี่รู้สึกว่าพี่อยากออกไปเต้นด้วย
นี่
อย่าดีกว่า
ทำไมคะ
แก่แล้วอย่า
ที่ให้ลูกเต๋าเนี่ยเพราะว่าเก็บทุกเม็ดของดนตรีของกระแตแล้วก็ท่าใน เอ็ม วี ด้วยเหมือนกัน
ถือว่าเป็นตัวอย่างของการ battle ที่
สนุกสนาน
สุดยอดโอ้ลูกเต๋าก็จัดเต็ม
โอเค
ครบเครื่องต้มยำเลย
ชอบเลย
ชอบมากครับ
แต่จริงๆแล้วหนูก็ชอบทั้งคู่แหละเนี่ยอยากจะเอาแบบเป็นตัวอย่างเลยนะให้ดูดูไว้ต้องอย่างนี้มันต้องสนุกแบบนี้เลยแต่ลูกเต๋าเต้นมาอย่างที่หอมบอกอะมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยดูเป็นงานผับมากเลยมันใช่เลยอะแต่ว่าเอิญเอิญก็น่ารักเอิญก็สู้มาเหมือนกันนะ
ลูกเต๋านี่ถือว่าเป็น Prince of Zumba ได้เลยนะ
โอ้โห
ขึ้นมาแล้วมันชัดปังปังปังมันต้องอย่างนี้
ครับ
ดนตรีตอนต้นมาทำให้ดูว่าเท่าไหร่
เดี๋ยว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 ตอนเต้นทำไมต้องทำปากเต่าด้วย
feel
อ๋อ feel
feel ถ้าไปดูภาพ replay
ครับ
จะเห็นว่าลูกเต๋านี่ปังปึ้งปุ้งปังนี่คือ เต้นชัดมากอย่างเงี้ยขอปรบมือให้คู่นี้เจ๋งมาก
สนุกสนาน
สนุกทั้งคู่แต่ว่าเอิญเป็นสนุกแบบเฮฮาฮะ ลูกเต๋าเป็นความสนุกแบบเป็นโชว์ก็เลยมันดูพร้อมแล้วก็ดูสนุก
โอเคนะครับแต่ทั้งคู่ดีทั้งคู่ฮะ
ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่
สิบคะแนนนี้นะครับเป็นของสมุทรปราการ
ตอนนี้สมุทรปราการกลับมานำห้าอยู่ที่คนสุดท้ายอยุธยาหรือสมุทรปราการช่วงหน้าครับ
น้องประโยชน์เป็นคนที่มีเสียงคมมากวางเสียงได้ดี
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา
โดนัทเป็นคนที่มีเนื้อเสียงเพราะแล้วก็อ่อนหวาน
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
พี่พูดตามตรงเลยนะยังร้องไม่ถูกใจพี่ตั๊กทั้งคู่เลยนะคะ
มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากเธอ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส เช่นไร ครีมอาบน้ำตาบูซิลกี้ Smooth and Moisturizing กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน